เครือข่ายโอทอปจังหวัดปทุมธานีมีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมและ พัฒนาผลิตภัณฑ์โอทอปของจังหวัดโดยมีเป้าหมายเพื่อเพิ่มศักยภาพของผู้ประกอบการสร้างโอ กาสในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้พัฒนาทางเครือข่ายออบจาราชปทุมสองทางการจำหน่ายสินค้า โครงสร้างและทับวาดทางเครือข่ายโนทับกันกับ อาเน ผู้ประกอบพัดเก้าโนทองในระดับพักผัดงนรับปกพาในเครือข่ายยกระดับผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพพัฒนาพันธ์มีมูลค่าเพิ่มและสร้างสรรค์นวัตกรรม คณะกรรมการเครือข่ายองค์ความรู้ KBO ทจังหวัดปทุมธานีมีบทบาทในการพิจารณาวิเคราะห์ศักยภาพผลิตภัณฑ์และความต้องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการเพื่อยกระดับผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพและสอดคล้องกับความต้องการของตลาดสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดปทุมธานีเป็นหน่วยงานที่ดำเนินการโครงการต่างเพื่อส่งเสริมและพัฒนา โอทอปของจังหวัดเช่นโครงการคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์โอทอปเด่นจังหวัดพระพิเชษกับกระทรวงต่อพัฒนาทันมันทั้งไองามสนามสุจามราควานทงขาพานบายไงนำเสนอสินค้าและเพิ่มช่องทางการตลาดโครงการเพิ่มขีดความสามารถชุมชนท่องเที่ยวโอทอปวัดวิถีและยกระดับผลิตภัณฑ์ชุมชนเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนและพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น โครงการคัดสรรสุดยอดผลิตภัณฑ์โอทอปเด่นจังหวัด
Provincial Star.
โอทอปสันเจือดผลิตภัณฑ์โอทอปเด่นจังหวัด คัดเลือกผลิตภัณฑ์โอทอปที่โดดเด่นในแต่ละประเภทเพื่อส่งเสริมและพัฒนายกระดับให้เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัด การส่งเสริมช่องเพลงออนไลน์ที่เต็ดปทุมธานียังให้ความสำคัญกับการสร้างแพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อเข้าถึงกลุ่มลูกค้าในวงกว้างและส่งเสริมการขายตรงถึงผู้บริโภคผู้ที่เกี่ยวข้องสำคัญพัฒนาการจังหวัดปทุมธานีมีบทบาทสำคัญในการขับ เคลื่อนและประสานงานกิจกรรมโอทอปในจังหวัดพาณิชย์จังหวัดปทุมธานีสนับสนุนด้านการตลาดและการส่งเสริมการขายสำหรับข้อมูลล่าสุดหรือการติดต่อโดยตรงเกี่ยวกับขยคอสันวันปลามเฮินปีสมาคมดอทาทอนค่อยที่ชนดับทองปัทุมลาชดจังหวัดปทุมธานีสุดแห่งตัวยามอัตเตกำโพลาเลบอกญาติในเวนพีไค